สวัสดีครับ กลับมาติดตามความเคลื่อนไหวล่าสุดของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันนะครับ ช่วงนี้แน่นอนนะครับ ประเด็นหลักๆเลยก็ต้องอยู่ที่ทางด้านอเลฮันโด การ์นาโชครับ นักเตะปีกชาวอาร์เจนตินา หลังจากที่ตอนนี้ครับเชลซีนี่รุกหนักซะเหลือเกินครับ แล้วแถมล่าสุดนะครับมาร์คคูคูเรย่านักเตะของเชลซีก็ไปกดไลค์ในอินสตาแกรมด้วยนะครับ ข่าวที่บอกว่าเชลซีนี่พยายามที่จะเซ็นสัญญากับทางด้านการ์นาโชครับในตลาดการซื้อขายรอบนี้แม่มันยิ่งเป็นการส่งสัญญาณอย่างชัดเจนนะครับว่าทางด้านการ์นาโชนี่น่าที่จะเสร็จเชลซีครับ ตอนแรกนี่เป็นฝั่งของนาโปลีนะครับแต่ว่านาโปลีนี่ไม่ยอมยื่นข้อเสนอตามที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการครับ ก็ยังห่างกันอยู่ปรากฏว่าเชลซีครับมาทีหลังนี่แซงทางโค้งครับพวกเขานี่พร้อมครับที่จะจ่ายตามราคาที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการนี่ก็มาจากทุกสื่อแล้วนะครับทั้งทางด้านเดอะเทเลกราฟทั้งสกายสปอร์ตนะครับทั้งทางด้านฟาบริซิโอโรมาโน่นี่คือมากันหมดแล้วแฟนบอลของเชลซีนี่ก็ออกมาสนับสนุนด้วยนะครับบอกว่าดูๆแล้วนี่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังไงก็ต้องการครับที่จะขายทางด้านการ์นาโชออกจากทีม ในขณะที่เราก็ต้องการที่อยากได้ตัวเขาแมนยูอยากได้เงินเราต้องการอยากได้ตัวเขาเขาก็อยากที่จะมาอยู่กับเราเพราะฉะนั้นมันก็ไม่มีอะไรแล้วที่จะมาขัดขวาง ดีลนี้น่าที่จะจบนะครับน่าที่จะไม่มีปัญหาแต่อย่างใดทั้งสิ้นครับ แฟนบอลเชลซีนี่อ้าแขนรอรับทางด้านการ์นาโชแล้วนะ แต่ว่าริโอเฟอร์ดินานด์ครับได้ออกมาเปิดเผยเบื้องหลังนะครับว่า จริงๆแล้วนี่เขาว่าฝั่งของการ์นาโชนี่เขาไม่ได้คิดนะเรื่องของการย้ายออกจากทีมครับ ไอ้เจ้าหนูคนนี้นี่คืออยากจะอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อไปแหละครับเพียงแต่ว่าเป็นสโมสรต่างหากครับที่พยายามที่จะให้เขาย้ายออกจากทีมไป ตอนนี้ข่าวนะครับบอกว่าผมไม่คิดนะว่าเขาเป็นคนที่เคลื่อนไหวในเรื่องของการย้ายทีมในครั้งนี้ ผมไม่คิดว่าเขาเป็นคนที่บอกว่าผมต้องการที่อยากจะย้ายออกริโอเฟอร์ดินานด์ให้สัมภาษณ์นะครับหลังเกมที่แมนยูเอาชนะกลาสโกว์เรนเจอร์ไปได้2-1เขาคงจะตั้งคำถามกับบอร์ดบริหารว่าคุณต้องการอยากให้ผมไปอย่างนั้นเหรอคุณพร้อมที่จะรับฟังข้อเสนอที่จะมีเข้ามาอย่างนั้นเหรอโอเคถ้าเป็นเคสอย่างนั้นผมก็จะมีการพูดคุยกับสโมสรอื่นแต่จริงๆแล้วผมคิดว่าสถานการณ์ของผมเนี่ยควรจะอยู่ที่นี่ ริโอเฟอร์ดินานด์บอกนะครับว่าการ์นาโชนี่แมนยูควรจะเก็บเอาไว้ครับเขาเป็นนักเตะที่มีความสามารถครับเพียงแต่ว่ายังไม่คลิกกับระบบของรูเบน อมรินเท่านั้นเอง เขาเป็นนักเตะที่สามารถจะวิ่งโดยที่ไม่มีบอลได้ครับเขาพยายามที่จะมีส่วนร่วมกับทีมผมคิดว่าระบบเนี่ยมันก็เลยอาจจะต่อต้านเขานะครับรูปแบบการเล่น อมรินนี่ไม่ต้องการที่อยากจะให้นักเตะปีกของเขานี่เล่นด้านกว้าง เขาต้องการที่อยากให้ปีกของเขานี่ขยับเข้ามาด้านในครับซึ่งตรงนั้นมันไม่ใช่ตำแหน่งถนัดของทางด้านการ์นาโชแม้แต่ว่าอามัดเดียโลนี่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะครับ ผมไม่คิดว่าเราได้เห็นผลงานที่ดีที่สุดของเขาคงจะต้องใช้เวลาปรับตัวนะครับ สโมสรอาจจะรับฟังข้อเสนอที่มีเข้ามานะครับแต่เด็กคนนี้เป็นเด็กที่มีความสามารถมีทักษะเราไม่ควรที่จะขายเขาออกจากทีมไป ถ้าฟังจากฝั่งของริโอเฟอร์ดินานด์นี่ก็แสดงว่าการ์นาโชนี่ไม่ได้มีแนวความคิดนะครับที่อยากจะย้ายออกจากแมนยูแต่ว่าเป็นแมนยูครับที่พร้อมที่จะขายเขาออกจากทีมไปต่างหาก ทางด้านสกายสปอร์ตนะครับออกมาพูดถึงเคสของแมนยูกับศูนย์หน้าอย่างโจนาธานเดวิดครับ แมนยูนี่ยิงประตูแค่27ลูกนะครับในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ครับก็เรียกว่าแย่สุดๆแล้วล่ะนะครับ ไม่สามารถจะพึ่งพาได้ทั้งทางด้านรัสมุสฮอยลุนแล้วก็ทางด้านโจชัวเซิร์กซี่นะครับแมนยูต้องการที่อยากจะได้นักเตะศูนย์หน้าคนใหม่ ในตลาดการซื้อขายรอบนี้ครับนี่เป็นสิ่งที่แมนยูต้องการอยากจะได้เป็นระดับต้นๆด้วยนะครับแล้วตอนนี้ครับแมนยูกำลังมีการพิจารณาที่จะมีการยื่นข้อเสนอในการดึงตัวทางด้านโจนาธานเดวิดศูนย์หน้าของลิวเนี่ยเข้าสู่ทีมครับ ศูนย์หน้าชาวแคนาดาคนนี้นี่ต้องบอกนะครับว่าฟอร์มการเล่นนี่ค่อนข้างจะสม่ำเสมอทีเดียวนะครับทั้งในลีกแล้วก็ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วย31 เกมของเขาในฤดูกาลนี้ยิงไปแล้วทั้งหมด18 ประตูกับอีก7 แอสซิสต์นะครับพร้อมแล้วครับที่จะย้ายไปอยู่กับสโมสรที่มันใหญ่กว่านี้ครับผลงานของเขานี่ค่อนข้างจะคงเส้นคงวามากทีเดียว สัญญาของเขากำลังจะหมดลงนะครับเหลืออีกไม่ถึง6 เดือนแล้วนะครับก็จะหมดลงก็จะกลายเป็นฟรีเอเจนต์จริงๆแล้วตอนนี้ก็สามารถที่จะมีการเซ็นสัญญาล่วงหน้ากับทีมอื่นได้แล้วนะ จริงๆแล้วแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ต้องการอยากจะได้นักเตะคนนี้ในตลาดหน้าหนาวนี้เลยนะครับแต่ว่าฝั่งของลิวยังไม่ยอมครับที่จะปล่อยนักเตะแต่ว่าคือถ้าหากมีข้อเสนอที่น่าสนใจเข้ามาเนี่ยลิวก็พร้อมนะครับที่จะขายทางด้านโจนาธานเดวิด นักเตะคนนี้นี่ต้องบอกนะครับว่าได้รับความสนใจจากทั้งทางด้านเชลซีทั้งทางด้านอาร์เซนอลด้วยครับ แถมในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกโหยิงไปแล้ว7ประตูนะครับจากการลงเล่น11เกมครับแหมต้องบอกนะครับว่าคือถ้ามองในลีกเอิงเนี่ยอาจจะงั้นๆนะครับแต่ว่าในแชมเปี้ยนลีกยิงไป7ลูกนี่แสดงว่าสอบผ่านแล้วล่ะสำหรับทางด้านโจนาธานเดวิดครับ รูเบน อมรินก็อยากนะครับที่จะได้นักเตะสไตล์นี้ครับเขามองเขาว่าเป็นนักเตะที่เหมาะกับสไตล์การเล่นของ แผนงานที่เขาวางเอาไว้ครับ แมนยูนี่ระวังนะครับปล่อยนักเตะแนวรุกออกไปเยอะๆมันจะไม่เหลือใครนะครับทั้งทางด้านกานาโชนะครับทั้งทางด้านแอนโทนีทั้งทางด้านมาคาร์ฟอร์ดจริงอยู่นะครับว่านักเตะเหล่านี้นี่อาจจะไม่ใช่นักเตะตัวหลักครับแต่ว่ามันก็ต้องมีอะไรนะครับและอย่างโจนาธานเดวิดมานี่ก็คงจะต้องออกสตาร์ทเป็นตัวจริงนะครับแล้วก็ขยับราสมุสฮอยลุนแล้วก็ขยับทางด้านโจชัวเซิร์กซี่เนี่ยเป็นตัวสำรองหรือไม่ก็หาตำแหน่งอื่นให้กับนักเตะ2คนนั้นก็ได้อย่างโจชัวเซิร์กซี่นะครับก็อาจจะถอยต่ำลงมาก็ได้ครับเป็นนักเตะบทบาทหมายเลข10อะไรอย่างนี้เนี่ยนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็น่าที่จะลองดูนะครับเดี๋ยวดูนะครับว่าแมนยูนี่จะสามารถเช็คบิลโจนาธานเดวิดได้อย่างที่ทางด้านสกายสปอร์ตบอกหรือเปล่าครับข้อเสนอที่แมนยูจะยื่นเนี่ยตัวต้องดูด้วยครับว่าแมนยูจะยื่นเท่าไหร่ครับแต่ย้ำนะครับย้ำทุกครั้งเลยว่าแมนยูจะต้องปล่อยนักเตะออกจากทีมให้ได้ซะก่อนนะครับจึงจะไปซื้อนักเตะคนอื่นเข้าสู่ทีมได้ครับ เรื่องของทางด้านมาคาราฟอร์ดนะครับอาจจะนะตอนนี้มีโอกาสสูงเหลือเกินครับที่เขาน่าจะได้อยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อไปแล้วครับ ตอนแรกนี่คือมาคาราฟอร์ดนี่เขาต้องการที่อยากจะย้ายไปเล่นให้กับทางด้านบาร์เซโลนานะครับก็มีการส่งตัวแทนไปพูดคุยกับบอร์ดบริหารของบาร์เซโลนาให้เวลาบาร์เซโลนานะครับให้เคลียร์พื้นที่นะครับให้เคลียร์นักเตะแล้วเขาก็จะย้ายไปอยู่กับบาร์เซโลนา นั่นคือทีมในใจของเขาเลยนะครับตอนแรกนี่ก็แหมดูว่าน่าจะเป็นโบรุสเซียดอร์ทมุนด์บ้างล่ะนะครับเป็นทางด้านนาโปลีบ้างล่ะเป็นเอซีมิลานบ้างล่ะโหเต็มไปหมดนะครับแต่จริงๆแล้วคืออยากจะย้ายไปอยู่กับบาร์เซโลนามากที่สุดแต่ตอนนี้ครับดูเหมือนว่าบาร์เซโลนาเจอปัญหาแล้วนะครับ The Athletic นะครับระบุว่าเอริกกาเซียกับอันซูฟาติ2นักเตะที่บาร์เซโลนานี่เตรียมที่จะขายออกจากทีมในตลาดรอบนี้เนี่ย เปลี่ยนใจครับไม่ยอมย้าย พวกเขาจะอยู่กับทีมต่อไปครับอ้าวมันก็ไม่มีพื้นที่ว่างอะสิครับบาร์เซโลนาปล่อยนักเตะไม่ได้นี่พวกเขาก็ไม่สามารถที่จะมาเอามาคาราฟอร์ดไปอยู่ด้วยได้นะครับขนาดแค่ยืมตัวยังไม่ได้เลยครับเพราะฉะนั้นเท่ากับว่าตอนนี้นี่ เคสของมาคาราฟอร์ดมันอาจจะไกลว่าเขาต้องอยู่กับแมนยูต่อแล้วนะครับดีก่อนเกมล่าสุดนี่ก็เห็นลงสนามฝึกซ้อมด้วยนะครับรูเบนอัมมารินนี่ก็จ้องตาเขม็งเลยครับ ถ้าหากเขาไม่ได้ย้ายออกจากทีมนี่แมนยูไม่มีทางเลือกนะครับรูเบนอัมรินไม่มีทางเลือกครับก็คงจะต้องจับเขาเนี่ยลงเล่นครับถ้าหากสถานการณ์มันโดนบังคับจริงๆอ่ะนะครับแล้วก็ต้องดูนะครับว่าเขานี่จะทำผลงานได้ดีขึ้นมากน้อยขนาดไหนแต่ตอนนี้เอาเป็นว่าแฟนแมนยูเตรียมใจไว้หน่อยแล้วกันนะครับว่าหลังจากปิดตลาดการซื้อขายรอบนี้เราอาจจะได้เห็นมาคาราฟอร์ดอยู่กับทีมต่อไปก็ได้ครับ แล้วกลับมาพบกับ Inside Man United ได้ใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ